สิบ ล้อขนาด
ครับผมพบกับเก๋อีกแล้วนะครับใน อี พี นี้ครับ ผมจะมาแนะนำตัวนี้ครับตัว XLS นะครับตัวนี้จะเป็นรถรุ่นยอดนิยมในท้องตลาดครับ รุ่นนี้นะครับมีส่วนลดแบบสุดพิเศษเลยครับ หนึ่งแสน บาท หรือจะเอาชุดแต่งแบบนี้ไปเลยก็ได้นะครับ แต่ไม่พอแค่นั้นครับอยากได้อะไรทักหาผมนะครับนะครับตัวนี้ครับผมจะมาบอกว่าเขามีดียังไงนะครับตัวนี้ครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับอยู่ที่ล้อ อ่า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับตัวนี้ถามว่าประหยัดน้ำมันไหมก็ต้องตอบโจทย์ว่า มันดีที่สุดในท้องตลาดเลยครับตอนนี้ครับแล้วก็ด้วยราคาแล้วก็สเปคของรถนะครับ มาดูครับว่าเขาให้อะไรกันมาบ้างนะครับ จะมีกระจังหน้าที่แบบ คาดแดงอย่างนี้นะครับกระจังหน้าคาดแดงเนี่ยก็คือมันตัดกับดันอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีสกู๊ปฝากระโปรงลายม้านะครับกันชนตัวนี้ฮะต้องตอบว่ากันชนตัวนี้ครับ ชนยังไงก็ไม่มีบุบครับเป็นของ Outlander ครับกันชนไม่เท่าไหร่ครับมาดูแผ่นรองใต้ท้องนะครับ ตัวนี้ครับทนทานมากกันหินกันอะไรได้ดีมากครับก็คือสามารถลุยได้ทุกอุณหภูมิหรือว่า ลุยได้ทุกท้องถนนสภาพเลยนะครับ ยางตัวนี้ก็จะเป็นยางขอบยี่สิบนะครับล้อแม็กก็จะเป็นแม็กขอบยี่สิบเป็นยาง all terrain นะครับตัวนี้จะเป็นมาพร้อมกับยางซูแม็กนะครับยางซูแม็กตัวนี้ครับตะกุยได้ทุกสถานการณ์ครับจะไปทั้งดินแดงดินลูกรังหรือว่าคอนกรีตแบบนี้ไปได้หมดครับ ลายสติกเกอร์ก็โดดเด่นนะครับลายสติกเกอร์ของเขาเนี่ยครับโดดเด่นไปด้วยลายม้านั่นเองครับแล้วก็ ไอเนี่ยครับอีกแบบหนึ่งเลยคุณจะเบียดถนนเบียดฟุตบาทเบียดอะไรไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเรามี บันไดเหล็กมาให้ครับเนี่ยแข็งแรงมากนะครับบันไดเหล็กของตัวเนี้ย ต้องถามว่า ต้องบอกว่าบันไดเหล็กตัวนี้ครับทนทานแค่ไหนนะครับเบียดฟุตบาทฟุตบาทแตกอ่าครับไม่เท่าไหร่ครับมาดูข้างหลังกันต่อนะครับ ตัวนี้ครับเป็น roll bar นะครับแข็งแรงมาก roll bar ยี่ห้อนี้จะเป็นตัว ที ดับเบิลยู ไอ นั่นเองนะครับเป็นตัวย่อของเขานะครับตัวนี้ก็ มีมาพร้อมไฟนะครับเป็นไฟกระพริบไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับอ่า มาพร้อมกับกันชนท้ายครับผมกันชนท้ายเนี่ยครับ <coughs> ตัวนี้ก็จะเป็นของ Outlander เหมือนกันนะครับกันชนท้ายมีหูลากมาให้พร้อมอ่าแล้วก็มีตัวนี้ครับคาท้ายกระบะเป็น Ford นะครับตัวนี้ก็คือ เป็นอักษรที่คนนิยมติดกันมากนะครับโดยที่เขาจะโดดเด่นขึ้นมาก็คือ Ford ของ Ford นั่นเองครับผมอ่า แล้วเราก็เดี๋ยวผมพาไปดู กันต่อว่า ในรถรุ่นนี้ครับ เขามีอะไรบ้างนะครับ ครับผมลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจก็ทักหาผมได้ครับเก๋ครับ โปรดีๆอย่างเงี้ยนะครับ มีมาให้ไม่บ่อยนะครับแต่ถ้าอยากได้บ่อยๆก็ทักหาผม ศูนย์ เก้า ห้าครับ สี่ สี่ เก้า สี่ ห้า สาม สามขอบคุณครับ